สวัสดีครับกลับมาพบกับแนวถั่วหมอฟันหากินกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านเข้าป่าหาผักจิ้มกันครับ ผักมันก็อยู่ข้าง ข้างน้ำข้างซ้าครับอันนี้ก็เรียกว่าผักอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าผักจิกครับผักจิกจะคล้ายครับผักกระโดนเนาะแต่ว่าใบมันจะหน่อยกว่าผัก ผัก ผักกระโดนนะครับนะครับอันนี้จะอยู่ใกล้ๆกันกับน้ำเนาะผักแนวนี้ นะครับอยู่ใกล้ๆกันกับน้ำนะครับอันนี้ก็อยู่ในฝั่งกับฝั่งบ่อเขาครับก็มาเก็บเนาะมาเก็บว่าจะไปไปกินก็ ก้อย ก้อยปลานะครับก้อยปลาสูบเนาะที่ได้มาวันนี้เนาะครับ ก็นี่ก็คือมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับ เนาะทุกท่านเคยเคยเห็นอยู่เนาะผักจิกนะครับผักจิกจะเป็นแบบนี้เนาะ ยอดมันจะเป็นสี สีแบบนี้แหละครับเนาะจะออกแบบนี้เนาะ ก็มันจะ ออกนานี่เลยครับ นะครับ นาเดือนกุมภานี่ครับมกรากุมภานา ไม่ลัดยอดนี่แหละครับ ครับแต่ว่านี่ก็แมงก็กินครับสังเกตง่ายๆครับถ้าไหนกินได้นี่คือแมงมันจะกินครับ เนาะ ต้นใบใหม่ใบไหลอะไรก็ช่างครับที่แมงกินได้นี่คือคนต้องกินได้ครับเนาะส่วนหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราก็วันนี้ก็มาหาเก็บผักจิกครับ นะครับมันจะอยู่นี่ครับเราก็ค่อยเก็บเอาครับเก็บไปเพื่อ เนาะแต่ว่าผักจิกนี่มันจะมัน ใบมันจะไม่หนาเหมือนกับผักกระโดนเนาะ ถ้าผักกระโดนนี่มันจะหนาครับ ต้นกระโดนนะครับมันจะหนาแล้วต้นกระโดนต้นมันจะใหญ่กว่าต้นจิกเนาะแต่ต้นจิกนี่ต้นมันจะไม่ใหญ่เท่าต้นกระโดนนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายอย่างครับบางทีก็ใหญ่ครับต้นมันก็ใหญ่เนาะ แล้วที่นี่พวกนี้ พวกนี้มันจะชอบอยู่ไกลๆกันกับน้ำนะครับ ยังไงก็นี่ครับสังเกตดูง่ายๆครับใบมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ใบที่เก็บลงมาแล้วนะครับใบมันจะเป็นเหมือนวงรีนะครับวงรีเนาะ วงรีมองดู นะครับ กินได้ครับรสชาติจะออกรสชาติฝาดนะ เป็นรสชาติที่ฝาดนะครับฝาด ฝาดเนาะเราไว้กินกับพวกของ เปรี้ยวอย่างเช่นมดแดงเอ้ยอย่างเช่นไอ้ก้อยปลาเอ้ยนี่โอ้สุดยอดครับเข้ากันกรึบครับดึงหูไม่ขึ้นเลยครับ ก็อย่าลืมครับนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องของ Thuadin แนวถั่วหมอฟันหากินนะครับซึ่งจะพาทุกท่านไปหาของอยู่ของกินนะครับแบบบ้านๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ